สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับนะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่า มื้อนี้ มื้อนี้ข่อยมี
มี
มีอะไร
มีเอาอา ปาน
มีปู เขาเอิ้นปูหยังปูลายเสือบ่
มีปู
ปูลายเสือ
อะอื ม
อันแล้วก็อันนี้เป็น มองไม่เห็นมั้ง เป็นขมิ้นขาว ข่อยนึ่งใส่กันเลยนึ่งใส่กันเลย
แม่ยิน
ขมิ้นขาวแล้วก็มีหอมแดงก็นึ่งใส่ มาพี่น้องมา เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำจิ้ม อีเฮ็ดเองนะครับ เอา ไปไหนแล้วกลับมาก่อน คู่หูนี้พี่น้องเอ้ยกลับมาก่อนเร็ว มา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  มื้อนี้กินกัน เบิด ครัวแล้วพี่น้อง <laughs> อีกผู้หนึ่งเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง มามามา เขากินยังไงล่ะ ดูดิ จะนั่งฝั่งไหน จะนั่งฝั่งนี้ไหม มา มานั่ง
นั่นนั่นอัน
มานั่งแกะให้ฝั่งนี้ก็ได้มา เริ่มกันเลยพี่น้อง
มา
<laughs>
แม่ มาแม่
ให้เบิ่งนี่นี่
มาแม่
นี่ ปูไข่ พอดีเข้าเจ้ามาขายอยู่หน้าร้านพี่น้อง ร้อยหกสิบได้ประมาณโลกว่าอยู่ ก็เลยซื้อเลย ปูไข่ปูไข่
นอนนอน
เห็นไหมเห็นไหม
นอนนี่
ค่อย นึ่งโดดเลยมั้ง กินนี่เลย มาพี่น้องมา เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มมาไว้เอาวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่า มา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  เราถ่ายคลิปอยู่
นอนนี่
<laughs> นอนนี่ กินเองนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยข่อยแกะบ่เป็นว่ะ อ้าว เบื้องหลังเลย โอ้ มาพี่น้องมา แกงสีเลยข่อย เอา <laughs> ข่อยไม่ได้แกะให้ลูกหรอกมันเผ็ด พี่น้องเอ้ยกินบ่เป็นนะ อย่าว่าเด้อ <laughs> แหม่ มีกันไก่เนาะ เนาะ โอ้โหเผ็ดอยู่นะ อือหือ นึกว่าเจียวหาย <laughs> หลงดีใจเบิด
ให้ลูกให้ลูก
อือหือ
มาให้ลูกนะ
อือหือ พี่น้องเอ้ยบ่ต้องกินข้าวเลย เบื่อไปเลยเนี่ย โอ้ อื้อหือ กล้ามมันมีเนื้ออยู่นะพี่น้อง ก็ไข่กินไม่เป็นวะ เอา
ลูกก็กินไหมทิ้งเนาะ
กินกินไข่ไข่ ไข่ปู
ไออู
อือหือ เขาเอิ้น เขาเอิ้นขมิ้นขาว จริงมันเป็นสีขาวนะคอยเอามานึ่งพร้อมกันเลย อือหือ ขมิ้น รสชาติที่เผ็ดๆนะ อืมมันกินดิบนี่ขึ้นดังแล้วพี่น้อง
แม่
ครับ
ไปแล้ว
เอ้า โอ้เขาเห็นเบิด
แม่
จับมันเหือเหือ หอมแดง
แม่
เมื่อไรเขากล้องครับ ยางลางละ ไข่มันไข่ไข่ จักว่าเขากินมั้งบุ แต่ข่อยก็ว่ากินคือจังปูนาบ้านเฮาน่ะเนาะ บ่เคยกิน <laughs> อืมอืมอืม อืม ไข่ปู อืม โอ้ ดีกับไข่ บอก กล้ามมัน เดี๋ยว เงียบเสียงแล้ว <laughs> สาวน้อย
หมดละชุดนอน ใส่ชุดนอนให้ตะวันเลย
โอ้ ว้าว
เปื้อนนะลูก
ข่อยว่ากินกุ้งง่ายกว่าเด้อ พี่น้องเอ้ยกินยากกว่า ถ้ามันมีคนแก่ให้กินมันกินยากเลย ถ้ามีคนแก่ให้กินกินง่ายง่ายเนาะ แปลกเนาะ ว้าวว้าว อื้อหือ เนื้อปู ยังขาว โอ้ย
นอน
อืม หนู กินผักเนาะ
นอนนอน อืม
บ่เห็นผักเลย <laughs> กินไปพี่น้อง
อ่ะอ่ะยิ้มโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เพิ่นบอกเพิ่นสิเฮ็ดคลิปนำเพิ่นหลงลางละ อื้อหือ
มา
เล่นไม่ได้นะลูก โอ้อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวก็บ่เบิดดอก ห้าโตเลยเลย อื้อหือ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย
ไข่ไหม
นอน นอนอ่ะ ไม่ นอนเอา
นี่กินได้หมดเลยเหรอ
หนูนั่งล่างแล้วอ่ะเขา
กินได้หมดไหม
กินหมดเลย เขาไม่เห็นหนูแล้วลูก ท่านผู้ชมไม่เห็นหนูแล้วหนูนั่งล่างแล้ว ดึงไม่ได้ลูก นั่งนั่งรถปะนั่งรถดีกว่าไหม นั่งไหม คลิปข่อยบ่คือหมูเลยพี่น้องเลย <laughs> อยู่กับลูก อันนี้มันต้องทุบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มา เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยเนื้อปูเนื้อ เนื้อกามปู เห็นมั้ย
ไม่
แม่แม่เอาเนื้อกล้ามปูให้ลูก นึกว่าปูอัด โอ้ พี่น้องเออ แต่มันนั่งแกะให้ลูกกิน มันปูมันปู
ไม่ได้นะ ต้องมีกันไกล
และอีโน
เนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อทั้งนั้นเลยน่อง
อืม
มันไม่ใช่ปูม้า ปูม้าระเบิด
อืม น้องเอ้ย <laughs> แต่กล้ามปูหน้ายังเอา สากทุบเนาะพี่น้องเอ้ย เนื้อเนื้อขาวๆ โอ้ย กินยากเลยเนาะ โอ้ เผ็ดไหม เนื้อกล้ามปู อร่อยไหม ใส่เนี่ย เผ็ดแท้ มือข่อยเผ็ดเนาะ ว่ากินกล้ามปูให้ พี่เห็นน้องเบิ่งแล้ว
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หอมหอมบำรุงร่างกายพี่น้อง โอ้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 
เออเออเออ
แต่มันไม่ได้กินอีกแล้ว
เอ๋ เอ๋เลยเลย
โอ้กล้ามไม่ใหญ่นี่เก็บไว้นะ หอมหอม อืม
หมดกัน
อันนี้ เหลือไว้ พระเจ้ากิน <laughs> เอาซ้ำนี่ละ โอ้มันกินยากนะ แซ่บนะพี่น้องนะ ขมิ้นขาวต้องกินกันหน่อย มันเป็น ยา
เออ เออ
ขึ้นดังปึ๊ด โอ้ยหอดดังเลยพี่น้องเอ้ยนึกว่าวาซาบิ กลิ่นหอมนึกว่าหอมแดง เฮ้ยเบิร์ดอะ เบิร์ด เฮ้ยเบิร์ดแล้วพี่น้อง เตรียมถุงมา เอาเอาเอาไว้ใส่กล้าม บริใส่ซ้ำ <coughs> โอ้แซ่บพี่น้อง ได้ยินเสียงซาวบ่ดื้อแล้วเอาฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับ จบแค่คลิปแค่นี้แหละครับ นะบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ